สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับมาปรับทิศทางลมซ้ายขวานะครับ ของ แอร์ Mitsubishi Heavy Duty นะครับและทิศทางลมขึ้นลงของบานเกล็ดหรือบานสวิงตัวนี้นะครับ มาดูกันที่รีโมทนะครับตัวนี้เป็นรีโมท ตัวใหม่นะครับที่มี 3D เข้ามาหรือทิศทางลมซ้ายและขวานะครับนี่นะครับ แต่ ใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่าแอร์ตัวนี้ไม่มีฟังก์ชันทิศทางลมซ้ายขวานะครับ นี่นะครับมาดูตัวแรกกันก่อนครับ บานเกล็ดขึ้นลงนะครับนี่นะครับเรามาดูที่ Air 4นี่ครับ เห็นไหมครับตัวที่รีโมทเนี่ย ตอนนี้ก็คือปรับ สวิต เป็นระยะเป็นระยะหรืออัตโนมัติอยู่นะครับนี่นะครับขึ้นลงถ้าเรากดเป็นหนึ่งครั้งนะครับก็จะหยุดนะครับ นี่นะครับตามตำแหน่งที่เรา กดนะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ ลงมาหน่อยหนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่ครับลงมาอีกหน่อยนะครับแล้วกดอีกหนึ่งครั้งครับลงมานะครับเห็นไหมครับมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับถ้าเราไม่กด ให้มันเป็นระยะระยะนะครับกดที่ Air 4นะครับ นี่นะครับต่ำแล้วนะครับ ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งก็จะ ปรับเป็นระยะให้เราอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ ขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ นี่คือสำหรับบานเกล็ด ขึ้นลง นะครับบนและล่างนะครับมาดูตัวข้างในนะครับตัวข้างในตัวนี้รุ่นนี้ไม่มีนะครับปรับข้างในไม่ได้แต่ถ้ารุ่นที่มีปรับได้รีโมทก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็น 3D แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ 3D กดตัวล่างนะครับถ้ามีนะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับเราก็ใช้มือปรับนะครับ อย่างนี้นะครับ เราอยากให้ไปทางซ้าย หรือขวานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ตัวนี้หยุดนิ่งก่อนนะครับ นะครับสมมติว่าเราอยากให้ไปทางขวานะครับเราก็ ปรับแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับได้นะครับ หรืออันนี้ตรงหรืออันนี้ขวานะครับ หรือไปทางซ้ายก็ได้ใช้มือปรับนะครับตัวข้างในครับ ถ้าใน ตัวระบบแอร์ไม่มีนะครับในระบบคอยล์เย็นและรีโมทไม่มี นะครับนี่นะครับ บังคับได้นะครับหรือทางนี้ไป ขวานี้ไปซ้ายครับนี่นะครับได้หมดครับ ครับสำหรับรีโมทท่านใดนะครับถ้าหน้าจอดำหรือใช้ไม่ได้นะครับของรุ่นนี้ผมจะปักตะกร้ามุมล่างซ้ายมือไว้ให้นะครับ คุณพิมพ์ก็คลิกเข้าไปดูแล้วก็ไปดูราคาและมีการจัดส่งให้นะครับของ ตะกร้า Shopee นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ